มาพ้อกัน Channal นะ พ่อใหญ่กานต์นี่ ตอนสวยๆ เนาะ 10 โมง 10 โมง 50 นาทีแล้วพี่น้อง ตอนนี้เนาะ พ่อใหญ่กานต์อยู่กับพ่อใหญ่ตุ๊ พ่อใหญ่ตุ๊รถไถฟอร์ด <laughs> พ่อใหญ่ตุ๊รถไถฟอร์ดเนาะ นี่แหละครับ พ่อใหญ่กานต์มาไถหม่องปลูกมันพี่น้อง มาไถหม่องปลูกมัน มันไฮ่นา มันเดือน 4 มันไฮ่นา ตอนนี้พ่อใหญ่ตุ๊ม้างคันแทอยู่เนาะ รถไถม้างคันแทอยู่ครับ คันแทคันใหญ่ๆ คู่ใหญ่ๆ นี่ล่ะ ว่าเอาตามคำแนะนำเพิ่นนำเนี่ยนะครับ นี่พ่อใหญ่กานต์สิมาเว้าเรื่องเงินไร่ละ 1,000 บาทเด้อครับเด้อ มาติดตามผลนะ นี่นะครับเนาะ ช่วงบ่ายนี่ มื้อนี้มีประชุม ครม. เนาะ มีประชุม ครม. วาระการประชุม ครม. ก็จะมีเรื่องค่าเก็บเกี่ยว หรือว่าไร่ละ 1,000 บาทเนาะ ที่จะนำเข้า ครม. มื้อนี้ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาติดตามผลเนาะ จะมาติดตามผลว่า นี่ถ้าเข้า ครม. เรียบร้อยแล้ว เข้า ครม. เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่กานต์จะมาแจ้งแถลงไขโดยความชัดเจนเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ยินได้ฟังกันว่า ไอ้เงินสรุปแล้วเงินไร่ละ 1,000 บาทนี่เป็นจั่งใด ได้หรือบ่ได้เนาะ รอติดตามผลมื้อนี้เด้อครับ ติดตามผลมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆ น่าจะออกมาแถลงแล้ว พี่น้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนี่เนาะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงสำนักข่าวทุกสำนักนี่ บอกว่าไอ้มื้อนี้จะนำเรื่องเข้า ครม. เนี่ยนะ เรื่องเงินไร่ละ 1,000 บาทเนาะ เงินไร่ละ 1,000 บาท เงินไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย มื้อนี้น่าจะฮู้ผลเร็วๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ มาลุ้นกันครับ เงินค่าบริหารจัดการข้าว หรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ หรือ 20,000 ต่อครัวเรือนนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าเงินค่าส่วนต่างนี่ เงินค่าส่วนต่างข้าว เงินประกันราคาข้าวได้อยู่แล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอนุมัติไปฮอดรอบที่ 7 ที่ 8 แล้วเนาะ รอบที่ 7 แล้ว เพิ่นก็เริ่มโอนมาให้รอบ 1 2 3 ก็โอน เริ่มโอนแล้วเนาะ เริ่มโอนแล้ว เริ่มโอนแล้ว ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้เขาประชุมว่าเพิ่นจะอนุมัติจ่ายรวดเดียวเลย ฮอด 6 7 รอบที่ 6 รอบที่ 7 เลยเนาะ ของพ่อใหญ่กานต์อยู่ในช่วงเดือนเก็บเกี่ยว ช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็ยังจะบ่ได้ดอก เนี่ย ยังบ่ทันได้ดอก เพราะว่าน่าจะได้รอบที่ 6 พุ้นล่ะพี่น้องเนาะ อนุมัติไปแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้จ่ายพี่น้อง อนุมัติไปแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้จ่าย นี่แหละครับ ไถปลูกมันดินมันซุ่มหลายเด้อพี่น้องนี่ ดินมันซุ่มแฮงหลาย น่าจะพอปลูกได้อยู่เนาะ น่าจะพอปลูกได้อยู่ครับนี่ นี่แหละครับ รถไถเพิ่น รถมากะแฮง สัญญาณพ่อใหญ่กานต์บ่ค่อยดีเท่าใดเด้อพี่น้อง ที่กับท่านผู้ชมที่เข้ามาเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์สดครับ ดุดนาปากทาง ดุดคันแท ม้างคันแทออก ปลูกมันนะ ปลูกมัน แปนไฮ่แปนนาไปนำ ให้มันได้สองต่อ ถ้าได้ต่อเดียวมันจะบ่คุ้มทุน <laughs> ให้มันได้สองต่อแน่เนาะ แต่ว่าดินมันซุ่มแฮงพี่น้อง รถไถมันฟรี เห็นบ่ รถไถมันฟรี รถไถมันจะบ่ค่อยมีแฮงเท่าใด เพราะว่าดินมันเปียกหลาย มันซุ่มหลาย มันก็บ่ดีเนาะ มันก็บ่ดี แม่นอยู่ดอก ปลูกมันมันก็โอเคอยู่ แต่ว่ายามรถไถเนี่ยเห็นบ่ มันฟรีครับ รถมันจะบ่มีแฮง เพราะว่าดินมันซุ่มหลายนั่นน่ะ เห็นบ่ มันฟรีครับ ถ้ามันซุ่มหลายแบบนี้ รถไถมันมา มันเห็นบ่ นี่ มันมาง่ายอยู่ครับเนาะ นี่แหละครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ถ้าโฆษกรัฐบาลออกมาแถลงแล้ว ถ้าเพิ่นแถลงแล้ว พ่อใหญ่กานต์รับฟังด่วนเลยเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ พ่อใหญ่กานต์พามานานำเนาะ พ่อใหญ่กานต์นั่งคอนละมันอยู่พุ้นละพี่น้อง เถียงพุ้นละ นั่งคอนละมันอยู่พุ้นละ นั่งอยู่พุ้นหมดแหละ เบิ่งแต่ละ โอ้ย รถไถฟรีบ่นี่ เอา เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดได้เนาะ ค่อยเฮ็ดไป เบิ่งซะก่อนว่าเป็นจั่งใด เอา เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่กานต์จะลงไอ้ผลการติดตามวาระการประชุมให้กับพี่น้องเฮาได้รับฟังเด้อครับเด้อ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ช่วงบ่ายๆ ครับผม สวัสดีครับ